สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคน วันพักแรมพี่น้องเบิ่งความการเป็นอยู่ นอนจังใดกินจังใดพี่น้องของทีมงานไปเฮา
เอาเขาจะเลี้ยงเบียร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ผู้ใด เฮ้ยอย่ามาหยำแยะนะ บ่บ่บ่ได้ดอก
ไล่สุดน้ำแม่สุภาพเป็นไล่หยังตัวอยู่ศาลา
เอา
โอ้น้ำแม่สุภาพซะน้ำแม่
บ่ทันได้ไล่อยู่วันนี้ นอนรับว่าซั่น ตื่นมาก็เมื่อยเนาะ
ยวน
รับตั้งแต่ที่ได้คอยไล่อยู่ก่อนสินอนไล่ได้สิบกว่านาทีก็สิละตาไปเหมือนก็เลยลงบ่ทันได้เว้ากับพี่กับน้องซ้ำ เออ
มานั่งไล่สดคนเสียไปไล่อยู่จัง
โบไปสลาไปมันบ่มีที่ชงที่ชาติ นี่พี่น้อง มาแม่จะเอาอย่างอีก ล้มอย่าง พี่น้องนี่ พากันนอนกันกินทีมงาน รถบัสนักแสดงแดนเซอร์ บุ้ยพี่น้อง อีหยังอีกซื้ออะไรแถมน้ำแข็ง
อันนี้ครับซื้อเบียร์แถมน้ำแข็งอันนี้ เด้อ
กินมา
มาครับ
เออ เออ นั่นละเพิ่นประหยัดเพิ่นเขียมเพิ่นจังมั่งจังมีพี่น้อง ฮัลโหลนอนนี่บ่ฮัลโหลคืนนี้นอนนี่บ่สวัสดีครับ
นอนนี่แหละครับนอนนี่ครับ
พี่น้องนี่เด้อใครมาเบิ่งสาวน้อยนี่เพิ่นเป็นผู้อันแจกโสมโอทีด้วยนี่
อืมครับ
เออโสมโอทีชีวิตโอเลยนี่
ครับ
เอานะเห็นบ่พี่น้อง ดีคือว่าเป็นร่มไม้พี่น้อง หลังวัดเป็นป่า ร่มไม้ เออ
มองมึงจัดงานดีขนาดนี้
เออ ร่มไม้เป็นร่มดี ไปเธอเดินไปทางถนนนี่แหละไป ข้างหน้ามันเป็นหนามพี่น้อง อาจารย์นักดนตรี อาจารย์ใจอาจารย์ใจเสียกหวาน นอนถอดเสียอยู่ นอนนี่บ่พ่อ ครับ มันเป็นร่มดีเนาะ ครับผม ก็กินนะพี่น้องเพิ่นกินข้าวกินหยังวะ
ไปทายอย่างมันเขากินเบียร์อยู่
<laughs> ทีมงานพี่น้อง วันพักผ่อนเนาะ มีหอดช่างตัดผมพี่น้อง ไอ้ซีด รับจ้างตัดผมพอดีนะเจ้าช่างตัดผมเคลื่อนที่พี่น้องของทีมงาน ห้าสิบบาทตัดทีหนึ่ง <laughs> เนาะ เป็นร่มไม้เป็นป่าหลังวัดพี่น้อง เออ บรรยากาศดีครับ เมื่อคืนก็เล่นอยู่เดินป่าเนี่ยพี่น้อง ตั้งเวทีอยู่นี่แหละครับ นั่นครัว รถครัว อันนี้ห้องน้ำห้องท่าพี่น้อง ห้องน้ำห้องท่า มีสองฝั่งเป็นสิบห้องฝั่งละห้าบ่ ฝั่งละหกห้องสิบสองห้องพี่น้อง เออกว้างขวางพี่น้อง จังว่าได้พักแรมอันบ่อนกว้างขวาง ร่มไม้ก็ร่มเย็น วัดวาก็หลวงพ่อเพิ่น ก็ญาติโยม พากันปฏิบัติพากันกวาดกันถูสะอาดสะเอียนพี่น้อง เพิ่นสามัคคีกันดีตัววัดอันบ้านนี่ผมเห็น แม่ครัวเพิ่นมาเฮ็ดกับข้าวซอยกันพวกแม่บ้าน แม่นยี่สิบกว่าคนว่ะคุยหนังกันก็โอ้ยลองลำทำเพลงเป็นตะมวนพี่น้อง มีน้ำเย็นบ่ นี่พักแรมกันอันนี้หน้าศาลาพักศพพี่น้อง หน้าเมรุ เมื่อเช้านี้เขาเห็นน้ำอย่างนี้หลายขวดอยู่หมดแล้ววะ อยู่ในถุงเขียวนะมีอยู่ขวดหนึ่งขวดใหญ่นะ นี่มาหานอนศาลาหลังนี้พี่น้องศาลาหลังใหญ่ เย็นดีพื้นก็เป็นหินอ่อน เอาอันนี้มันมากอันนั้นตัวนี้ไหมแม่นบ่ บ่แม่น ขอยว่าเป็นเม็ดอันมะม่วงหาวมะนาวโหแม่นตัวนี้ พากันนะ พากันซักผ้าพี่น้อง เป็นเสื้อ ห้องน้ำก็กว้างขวางยิ่งวะได้ผลพักดีพี่น้อง เออตากผ้าตากอะไรกัน กราบ นมัสการหลวงพ่อเจ้าวาด ที่เมตตา ให้ที่พักที่อาศัยดีแท้พี่น้องโอ้ย เมื่อยปวดหัวเข่า เพิ่นเตยลาสองวันติดเลยพี่น้อง พากันนอนบ่ทันตื่นง่ายดอกชาร์จแบตให้ร่างกาย น้องแอนก็ยังไม่ตื่นเลยพี่น้อง เบาดังว่าได้พี่น้องเพิ่นยังรับยังนอนกันอยู่นะครับเกรงใจเพิ่น นี่ก็พระอุโบสถ โอ้น่ะเพิ่นพากันมารดน้ำ เด็กน้อย ชาวบ้านพากันมารดน้ำพระรดน้ำเจ้า รดน้ำกระดูกอัฐิปุยตยาที่อยู่ตามกำแพงโบสถ์ตามศาลาวัดที่บรรจุไว้พี่น้อง